ข่าวที่แต่งเติมคำที่บิดเบือนคือโศกนาฏกรรมของคนดีๆ ประชาชาติธุรกิจหน้าต่อหน้าเข้มด้วยความรับผิดชอบ
ก่อนเลือกโทรศัพท์มือถือต้องเลือกที่ระบบ เลือกระบบ WorldPhone ที่ให้อำนาจทะลุทะลวงต่อติดง่ายทุกที่ทุกมุม เลือกประสิทธิภาพเลือกระบบ WorldPhone
สู่ยุค1-4 Carrier System 4 ยูนิตเดียวให้คุณเย็นสบายถึง 4 ห้อง ด้วยพลังจาก Carrier System 4 ที่แจกจ่ายความเย็นสม่ำเสมอ Carrier System 4
ใช้ Parodontax เหรอ
ผมว่าคุ้มค่านะ
ด้วยสารสกัดจากพืชธรรมชาติ 5 ชนิดและเกลือโซเดียมไบคาร์บอเนต
เต็มตามสูตรเฉพาะของ Parodontax และคุณจะใช้เป็นประจำ
คุณครับใช้ Parodontax เหรอ
มั่นใจในการขับขี่รถสตาร์ทติดง่ายเมื่อเติม Sped Summer Coolant น้ำยาป้องกันความร้อนของหม้อน้ำล้างและเติมด้วย Sped Summer Coolant เพื่อความสบายใจในการขับทุกโอกาส Sped Summer Coolant หนึ่งในผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถที่ดีของ Sped
จากชัยชนะในการแข่งขัน World Rally 2 ปีซ้อน ชนะการแข่งปารีสดักการ์ 4 ครั้งติดต่อกัน และครองตำแหน่งแชมป์โลกสปอร์ตคาร์ครั้งล่าสุด Peugeot จากประสบการณ์สู่ความเป็นรถยนต์ชั้นยอด
เป็นไงซอสที่ผมแนะนำ
ดีครับแต่รู้สึกว่ารสมันเค็มนะครับ
เค็มสิดี
เพราะเกลือใน Salz ทำให้เหงือกและฟันแข็งแรง Salz ผสมเกลือโซเดียมคลอไรด์คุ้มค่าเกลือเพื่อสุขภาพเหงือกและฟัน
ซอสเค็มแต่ดี
Saijo Denki ไม่ใช่แค่เครื่องทำความเย็นเท่านั้น แต่ยังมีระบบฟอกอากาศสมบูรณ์แบบ APS ช่วยฟอกอากาศเสียให้เหลือแต่ลมเย็นบริสุทธิ์ เลือก Saijo Denki อย่างผมสิครับ
Saijo Denki มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
ผมสุขภาพดีเนี่ย เริ่มจากหนังศีรษะสุขภาพดีค่ะ ปุ้ยใช้ Pantene Pro-V สูตรเพื่อสุขภาพหนังศีรษะ ช่วยให้หนังศีรษะสุขภาพดีไม่มีรังแค จนถึงผมก็มีสุขภาพดีจนเงางาม
Pantene Pro-V
พักหลังผมนกดูดีจัง ใช้อะไรบำรุงเป็นพิเศษเหรอ
ก็แชมพู Sunsilk Styling Scalp Care ใหม่นี่ไง
แชมพูเพื่อหนังศีรษะ
ลองดูสิ ไม่ใช่แค่สระสะอาดกับบำรุงเส้นผมนะ แต่ยังทำให้หนังศีรษะมีสุขภาพดี ไม่แห้งไม่คัน ผมถึงนุ่มสวยแบบนี้ไงล่ะ
ใหม่ Sunsilk Styling Scalp Care แชมพูเพื่อสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะ
สูตรเนี้ยดีจริงๆ
เพชรแทนค่ารักนิรันดร์ แหวนมั่นเพชร
จะเอะอะนะจ๊ะ
น้ำอุ่นกำลังเหมาะเลยจ้ะลูก
ก็พ่ออาบด้วยคนนะลูก
ก็มาทำไมผู้หญิงเขาจะอาบน้ำกันเอ๊ะสบู่อยู่ไหนนะ
นี่หรือเปล่าไม่เคยเห็นเลยอ่ะสบู่เด็กจอห์นสันใหม่เหรอ
หอมดีนะ
เหรอ
สบู่เด็กจอห์นสันใหม่เนี่ยเขาผสมจอห์นสันเบบี้โลชั่นด้วยผิวนุ่มๆของลูกเราจะได้ยิ่งนุ่ม
มาก็พ่อหอมบ้าง ลูกพ่อหอมจัง
สบู่เด็กจอห์นสันใหม่บริสุทธิ์อ่อนละมุนชุ่มชื่นผิว
เมื่อมีอาการระคายคอและไอ สัมผัสความเย็นชุ่มคอของ Valda จากฝรั่งเศส มีตัวยา 5 ชนิด เม็ดสีเขียวแซมละอองน้ำตาล Valda บรรเทาอาการระคายคอ
ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชาย ที่ยอมห่างหายจาก Wrangler
ถ้าคุณต้องเกา เพราะกลาก เกลื่อน น้ำกัดเท้า ใช้ Nizoral Cream ทา Nizoral Cream วันละครั้งเดียว ตัวยาจะซึมสู่ชั้นผิว เพื่อออกฤทธิ์ผ่อนคลายอาการคันอย่างต่อเนื่อง ทา Nizoral Cream วันละครั้งเดียว หยุดคันยับยั้งเชื้อรา Nizoral Cream เวชภัณฑ์แจนเซ่นวันละครั้งเดียว หยุดคัน ยับยั้งเชื้อรา
นึกไม่ออกว่าอยากกินอะไรที่ไม่ต้องชิ้นใหญ่แต่ว่าได้คุณค่า เดนม่าคุกกี้สอดไส้เนยถั่วและผลไม้ ถึงชิ้นจะไม่ใหญ่แต่อร่อยและได้คุณค่าอ๋อเดนม่าคุกกี้
ความสุขน่ะดูได้ด้วยตา รู้สึกได้ด้วยใจ ไม่เห็นต้องมาอธิบาย เวลาของความสุข เวลาของสควิดดี้
เก็บภาพความรู้สึกที่มีค่าด้วยฟิล์มสีคุณภาพ Konica ร่วมยินดีจากใจ
จะดีสักแค่ไหน ถ้าเหงือกและฟันได้รับการปกป้องแม้หลังการแปรงฟัน วิวัฒนาการใหม่ของ Colgate Total จะคุ้มครองสุขภาพช่องปากอย่างต่อเนื่อง ช่วยลดคราบแบคทีเรีย ขณะวุ่นกับงาน ป้องกันฟันผุลดหินปูน ระหว่างเล่นกีฬา ดูแลสุขภาพเหงือก ในเวลาหลับไหล ใหม่ Colgate Total คุ้มครองดูแลแม้หลังการแปรงฟัน
ทุกวันอาทิตย์เวลาดี 4 โมงเย็นทางททบ 5 คอยพบกับความมันความสะใจ สดกับพิธีกรตุ่มเทพิทักษ์ สดจากสนามกับตุ๊กปิยพงศ์และ Sport Talk กับตัวสรัญยู ในเด็ดยอดกีฬามัน รายการกีฬาเต็มรูปแบบที่อัดแน่นด้วยความมันอย่างเต็มพิกัด ในทุกแง่มุมของเกมส์กีฬา ทุกวันอาทิตย์เวลาดี 4 โมงเย็นทางททบ 5 สนับสนุนรายการโดย ฟิล์มสีโกดัก อมฤต NB
ความสะใจ ความร้อนแรง และความหฤโหด ถูกบันทึกเอาไว้ครบครันในม้วนวิดีโอเทป พบกับผลงานของบริษัท Sport Impact ได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 14 วันที่ 4 ถึง 12 พฤษภาคมศกนี้ ที่สวนอัมพร อย่าลืมพบกันในงานมอเตอร์โชว์